จะทำอะไรก็มีแต่ทุกข์เวลาจะทำอะไรมันก็มีแต่อุปสรรคความสำเร็จมันอยู่ไกลไกลไกลเหลือเกินเวลาแบบจะค้าขายอะไรนะโอ้โหมันยากกว่าจะได้เงินเป็นก้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนรู้นะอุปสรรคมันจะเยอะมากทันที อ้าวเข้ามากันแล้วก็กดแชร์กันออกไปแล้วจัดของขวัญเข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามมาได้เราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามต่อหนึ่งของขวัญ เอาหมูเด้งมานะ เอาหมูเด้งเอาหัวใจส้มนะ เอาหมูเด้งมาคนละ 9,999 ตนนะ เข้าๆแล้วก็หายหายเข้าๆแล้วก็หายหายนะพวกเจ้าเนี่ยฮะนะ เอาเข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปเวลาผมมีไม่มากนะมีเวลาอีก10นาทีเศษเท่านั้นเองนะ พวกเจ้าทั้งหลายนะกดแชร์ออกไปใครจะดูดวงก็จัดของขวัญเข้ามามีหมูเด้ง 9,999 ตัวนะหัวใจส้ม 9,999 เร็ว เร็วสิช้ากันอยู่นั่นแหละเวลาก็มีน้อย พวกเจ้านี่เร็ว นี่ นะ แล้วอะไรนะการเจรจาก็ทำให้แผ่นดินสงบลงนะ <laughs> เมื่อวานนี้การเจรจาก็ทำให้แผ่นดินในการอะไรนะในการรบสงบลงเมื่อวานการเจรจาหย่าศึก นะ เมื่อวานไปดูนะไทยใหญ่เจรอะไรนะ ว้าแดงเจรจาหย่าศึกจีนเขาไม่สนับสนุนนะ จีนไม่สนับสนุนให้ทำสงครามกับไทยไม่คุ้มกัน <laughs> มีแต่เจ็บกับเจ็บถ้าทำสงครามกับไทยมีแต่เจ็บกับเจ็บ อาวุธล้ำสมัยไม่เท่า แต่ปัญหาคือจีนเขาไม่เอาด้วย <laughs> ไม่มีงบเอาเร็ว เข้ามากันได้แล้วเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็วเซ่ จัดเข้ามาคนละ 9,999 ชิ้นมีเวลาไปสวดมนต์กันนะสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายามเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาเสเวรทาสาเวรทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะไปนั่งสวดมนต์กันนะมีเวลาไปนั่งสวดมนต์กัน ยุคใกล้ยุคอภิญญาใหญ่หรือยุคที่เรียกว่า เขาเรียกว่ายุคอภิญญาใหญ่ ยุคอภิญญาใหญ่คือยุคที่ภัยเศรษฐกิจมันมาล้อมรอบคน พอล้อมรอบคนเสร็จคนก็จะจนลงจนลงจนลงการเงินการทองก็จะหายากเพราะฉะนั้นถึงบอกให้สวดมนต์พระคาถาเงินล้านกันนะเสริมดวงเสริมราศีนะพวกเจ้านะ สมจิชามินา